ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องนอนนายช่างครับ พามาชมปั๊มอีกแล้วครับจากที่มีคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์มาว่าเออมันส่งไกลได้ประมาณกี่เมตรครับ แล้วก็ ส่งสูงได้ไหมครับอันนี้ผมมาลองให้แล้วครับ มีปั๊มใช้อยู่มาสี่แผงครับเป็นปั๊มยูนิเวอร์แซลครับนี่อยู่ที่เจ็ดสิบห้าโวลต์ครับ เจ็ดสิบห้าโวลต์นี่คือแรงดันตกแล้วนะ คือจากแผงมาร้อยมาร้อยหกสิบครับร้อยสี่สิบ นี่ครับความสูบลึก ตัวนี้หนึ่งเมตรครับตัวนี้ก็ประมาณสี่เมตรน้ำหนึ่งท่อน แล้วก็นอนลงไปอีกครับ นอนลงไปปลาย อีกหนึ่งท่อนครับ อันนี้ เป็นปั๊มยูนิเวอร์แซลครับไอ้มอเตอร์ยูนิเวอร์แซล ปั๊มสูบสองนิ้วครับนี่ ไม่ร้อนเพราะว่าพัดลมมันแรงขึ้น อ่าจากคลิปก่อนที่ผมมีสามแผงเนาะ มันร้อนวันนี้ผมเลยแผงเพิ่มแผงให้ให้ไฟมันเยอะขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินตามไปดูครับว่ามัน ดันสูงแค่ไหนเนาะ นี่ออกจากปากเลยครับสองนิ้วครับ เดินยาวมาเลยครับ นี่ก็ตรงนี้ช่วงนี้ก็จะชันนิดนึง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับนี่ ดันครับพามอดมาครับ เรียวๆเลยครับไม่ได้ตัดต่อ แล้วขึ้นไปครับนี่ ระบบสองนิ้วหมดครับ ไหลถือว่าใช้ได้ครับระยะนี้ ประมาณสองเมตรครับสองเมตรกว่า ไอ้ท่อนนี้สองท่อนครับแปดเมตร นี่ครับ ถือว่าน้ำออกใช้ได้ครับนี่ ปั๊มก็ไม่ร้อนตอนนี้ก็ประมาณเวลามาสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับ สิบเอ็ดโมง นี่ครับแรงดันพุ่งตรงนี้ถ้าท่อดีๆก็แรงกว่านี้อีก นี่ครับโค้งลงครับนี่สังเกตดูจะโค้งลง ถือว่าลันลาดเอียงมา เอียงได้จริงๆก็มาสองท่อนแล้วครับ ก็ใครจะลองทำตามก็ลองดูครับ งบก็ใช้ไม่เยอะมากแต่จะเป็นหนักสูงแผงนิดนึง ถ้าอยากได้แรงก็ตอนนี้ก็ เพิ่มแผงครับ เดี๋ยวถ้ามีมีงบประมาณอีกผมจะเพิ่มอีกจะแรงไหม จะส่งอีกสี่เมตรครับ ส่งสูง เดี๋ยวตอนนี้ปั๊ม ของเราสามนิ้วเดี๋ยว จะลองสามนิ้วอีกตัวครับเป็นมอเตอร์ลูกวิ่ง มอเตอร์ลูกวิ่งก็เพิ่มไอ้ วินใหม่ครับ วินเป็นสามนิ้วครับอ่าจะกินแรงนะดูครับนี่ เอ่อคลิปนี้ก็มีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้ครับ นี่ นี่ครับแรงดันสองนิ้วครับนี่ นี่สองนิ้ว นี่ครับ ปั๊มยูนิเวอร์แซลครับไอ้มอเตอร์มอเตอร์ปั๊มเพลาลอยครับ เนี่ยสามนิ้วเรามารอแล้ว เราต่อคิวครับมอเตอร์แล้วก็สั่งมาแล้วครับ วินแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้ว นี่วินตัวนี้ครับเมื่อก่อนผมใช้ เห็นไหมครับเมื่อก่อนใช้ตัวนี้ ขึ้นขึ้นแล้วนะตัวเขียวนี่ขึ้นแล้ว แต่มันไม่แรง ผมก็เลย อยากเปลี่ยนให้มันแรงหน่อย เอ่อแผงเท่าเดิมครับทุกอย่างเท่าเดิมหมด อ่านี่โอ้ลมแรงครับนี่ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับถ้าลมแรงเนี่ย ถ้าลมแรงอ่ะพวกนี้มันจะไม่เสื่อมสภาพไว พวกไอ้ขดลงขดลวดอะไรเงี้ย ก็วิ่งสักบางคนถามว่ารันได้กี่ชั่วโมง ผมก็ว่าถ้าถนอมถนอมมันก็ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พักสักแป๊บนึงครับ แล้วก็รันใหม่ อ่า ถ้ารันยาวผมก็ไม่เคยนะเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็ไม่เคยรันยาวอะไรขนาดนั้นครับ ก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ปั๊มที่ว่ามีคอมเมนต์มาว่าเสียงดังผมถอดแล้วก็ เอ่ออัดจระบงจระบีก็จะเบาลงมาหน่อยเพราะว่าน้ำมันท่วม โอเคครับ นี่ครับสงสัยตรงไหนถามมาได้ครับมอเตอร์อะไรซื้อตรงไหนก็ คอมเมนต์มามีพี่เขามาตอบครับ นี่ครับ แต่ผมเองผมไม่ได้ขายแต่ว่ามีพี่คนนึงเขาหาขายอยู่ อันนี้ทำง่ายๆครับโครงสร้างเอียงเอิงอะไรก็ขึ้นหมด ง่ายเลย ฝากไว้ด้วยครับ ชอบก็กดไลค์ครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามไปครับ เผื่อมีปั๊มอะไรก็ผมจะลอง รอบหน้าจะเป็นปั๊มหนึ่งนิ้วครับสูบไกลนะ สามท่อนครับเดี๋ยววางปั๊มไว้นู่นเลย วางไว้ไกลเลยครับหนึ่งนิ้วไว้รถผักรถอะไรครับ แล้วตอนนี้มันหมดหน้าทำนาแล้ว ผมมันทำนาแค่รอบเดียวครับเป็นนาปี โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับกับช่องนอนนายช่างครับ โอเคครับ